ครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วง Open Box นะครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ต่อจากเมื่อวานที่ก๊อฟนะครับ IT Man เราได้นำเสนออุปกรณ์ตัวที่เป็น Asus Zenfone 2
Zenfone 2 เนี่ย
ครับ
วันเดียวมันไม่พอพี่จริงๆ
มันไม่พอ
เพราะฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งที่คนไทยต้องพูดถึงก็คือ
ต้องพูดถึง
กล้องครับ กล้องตัวนี้นะครับต้องบอกว่ากล้องหลังเนี่ย13
ที่ชอบมากเลย
ล้าน
13 ล้านเลยเหรอ
กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล จุดเด่นของกล้องนี้คือเขามีเทคโนโลยี Pixel Master ทำให้คุณสมบัติของกล้องเนี่ยเขาเรียกว่าภาพออกมานี่สวย
ครับ แจ๋วว่าว
แจ๋วเลยครับ
มันเป็นยังไง
นึ่งต้องบอกว่ารูรับแสงหรือตัวนี้นะครับอยู่ที่
ครับ
f 2.0
โอ้โหนี่เท่ากับกล้องแบบใหญ่ๆเลยนะ
กล้องพวก DSLR ใช่ไหมครับแต่ฟังก์ชันหนึ่งที่ไม่อยากจะให้คุณผู้ชมพลาดเลยก็คือฟังก์ชันในการปรับโหมด
ใช่ฮะ ยังไง
คือฟังก์ชันหนึ่งที่ไม่เหมือนใคร เรียกว่าแสงน้อย
แสงน้อย
จุดเด่นของโหมดนี้ก็คือเป็นการรวมพิกเซลเพื่อให้คุณภาพภาพเนี่ยได้สูงสุดถึง 400% จากเดิมนะครับ
จากเดิม มารวมและขยายถึง 400%
ทำให้แบบเรียกว่าเวลาเราถ่ายกลางคืนเนี่ย
ฮะ
ตอบโจทย์เลย
ตอบโจทย์เลย
นะครับแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็มีความหลากหลาย
นะครับ เรียกได้ว่าอยากได้ไหนก็คลิกเอา
นะครับอีกฟังก์ชันหนึ่งครับบก.
ครับ
กล้องหน้า
กล้องหน้า
สาวกเซลฟี่เนี่ยต้องชอบแน่นอนเพราะอะไรเพราะเวลาเราใช้กล้องหน้าใช่ไหมครับตัวนี้เลยครับ
แน่นอน ไหน
เขาสามารถมีโหมดเวลาเราใช้งานใช่ไหมเรากดถ่ายอีกฟังก์ชันหนึ่งสามารถรูดตรงนี้เพื่ออะไรจับเวลาแบบว่า
โอ้นี่ไงแจ๋วมาก
เกิดเราแบบมากับเพื่อนไม่ทันรอเพื่อนอยู่ก็สามารถจับได้
ใช่
ส่วนกล้องหน้าเนี่ยเขามีในเรื่องของ View Angle ของเลนส์เนี่ยได้ถึง
ครับ
85% ทำให้ถ่ายแบบกว้าง
ก็ได้เหรอ
เพื่อนเยอะๆไง
โอ้โหแจ๋วมากเลย
แล้วก็รวมเป็นเทคโนโลยีอันนึงก็คือพาโนรามาเซลฟี่
ฮะจริงว่า
จริงครับ
สุดยอด
แต่ว่ากล้องเนี่ยยังไม่ใช่จุดเด่นทั้งหมด
ครับ ยังไม่ใช้ทั้งหมดอีกเหรอครับ
ยังมีอีกอันก็คือ Zen UI ครับ
เซน UI
Zen UI ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันพิเศษไม่ใช่
อ๋อนั่นมันลายเซ็นครับ
เผอิญว่าตัวนี้จะเห็นว่าปุ่มฟังก์ชันการกดเนี่ยปุ่มปิดเปิดเครื่องเนี่ยอยู่ข้างบนใช่ไหม
ฮะ อยู่ข้างบนครับ
แต่ว่าทำให้กดมันเล็กบางทีไม่ถนัดใช่ไหมก็แค่ก็
ครับผม
เป็นเคาะก็ปิด
เคาะก็ดับเลยเหรอโอ้โหสุดยอดจริงๆโอ้โห
ฮะ เขาก็เปิด
อ่ะขึ้นมาเลย
นะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เวลาเราใช้งานแบบมือเดียว นะครับอีกฟังก์ชันหนึ่ง
ครับ
ที่ต้องการใช้งานมากขึ้นนะครับ
ครับ
ก็คือโหมดประหยัดแบตเตอรี่
ประหยัดแบตเตอรี่นี่ชอบมากครับ
นะครับ เวลาเราใช้งานพวกประหยัดแบตเตอรี่หรืออะไรเงี้ยนะครับก็มีโหมดในการประหยัดแบตเตอรี่ให้นะครับเวลาต้องการประหยัดแบตเตอรี่นะครับแล้วก็โหมดในเรื่องของ
ฮะ ครับ
fast charge ตัวนี้ก็ชาร์จได้ด้วยมีการทดสอบมาแล้วนะครับว่าถ้าเราชาร์จเนี่ยเขาเรียกว่า39นาที
ครับ
ได้ถึง 60%
ไวแท้
นี่ก็นี่บอกแล้วแบตเตอรี่เนี่ยสามารถอยู่ได้1วันเลย
ครับ
นะครับในการทำงานเวลาเราชาร์จ 100% แล้วนะครับต้องบอกว่าคุณสมบัติของ Zen UI จริงๆมันมีเยอะมาก
มีเยอะมากนะครับ
นะครับแล้วก็ตัวของ Asus Zenfone 2 เนี่ยยังไม่หมดแต่นี่เป็นจุดเด่นที่เรามาเปิดเทคโนโลยีใหม่ๆของเขานะครับ
ครับผม ครับ
ต้องบอกว่า ท่านใดที่สนใจนะครับวันนี้พร้อมจะเปิดตัวอย่างที่บอกว่ากลางเดือนนี้
ได้เลย
ช่วงเวลานี้เหมือนกัน
ครับ
ในราคาที่ไม่ถึง 12,000 บาท
โอ้โห
แต่ว่าเขามีทั้งหมด 3 รุ่น 2 โมเดลอีกโมเดลนึงเนี่ยราคาตั้งแต่
ครับ อือหือ
7,000 up นะครับ
สบายสบาย
สบายเลยนะครับ
ครับ
ก็ท่านใดที่สาวก Android เนี่ยไม่ควรพลาดเลย
ครับผม
นะครับ
ครับผมขอบคุณก๊อฟที่แนะนำตัวอุปกรณ์สมาร์ทโฟนดีๆนะครับให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันแล้วก็ไปเลือกซื้อเลือกจับจ่ายกันนะครับใครสนใจก็ติดตามได้นะครับและนี่คือทั้งหมดของรายการ Ad Inbox นะครับตั้งแต่ต้นที่เรานำข้อมูลข่าวสารไอทีแอปพลิเคชันเด็ดๆอุปกรณ์โดนๆนะครับมาไว้ตรงนี้แล้วท่านสามารถที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจของเราตรงนี้เลยครับ
อย่าลืมติดตามชมพวกเรานะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับเวลาเดิมครับ 3:45 ถึง 4 ทุ่มนะครับทางช่อง MCOT Family ช่อง 14 นะครับวันนี้พวกเรา2คนพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ